อ่าสุดยอดนะครับสุดยอด
จะ ท่ารำนวยนาฏในท่าพลูในท่าโนรานะคะ นี่คือแม่ท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะ นักเรียนนักศึกษาได้ดูและศึกษาเป็นการเรียนรู้ด้วยนะคะนี่คือแม่ท่าหลักของทางนาฏศิลป์ไทยมาจากท่าโนราใต้นะคะ
มันกินเลย
ท่าครูโนรานั้นจะมีทั้งหมด สิบสอง ท่า ถือเป็นท่ารำกลาง ทุกสายนับว่าเป็นท่าเบื้องต้น หนึ่ง คือท่าพนมจีบ สอง ท่าจีบข้างซ้าย สาม ท่าจีบข้างขวา สี่ ท่าจีบเพียงเอวซ้าย ห้า ท่าจีบเอวขวา หก ท่าจีบไว้หลัง เจ็ด ท่าจีบไว้หลังขวา แปด ท่าจีบเพียงบ่าซ้าย เก้า ท่าจีบเพียงบ่าขวา สิบ ท่าจีบซ้ายเสมอหน้า สิบเอ็ด ท่าจีบขวาเสมอหน้า และ สิบสอง ท่าจีบเขาควาย
อยากขอบคุณ
จบลงไปแล้วนะคะกับการแสดงโนราใต้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งเดินทางมาจากทางภาคใต้เช่นเดียวกันค่ะมาไกลนะคะไกลมากนะคะ ลำดับต่อไป เมื่อทุกท่านได้ไปเที่ยวแอวทางเหนือแล้วลงสู่ทางภาคใต้แล้วเราจะกลับมาอีสานบ้านเฮา ขอเสียงปรบมือให้กับอีสานบ้านเฮาเด้อจ้า ชมวัฒนธรรมอีสานไทยเลย
เอาตบมือดังๆหน่อยครับ